น้ำหอมที่เหมาะกับการฉีดไปพบผู้ใหญ่ในต้นปีแบบนี้นะครับ จะมีกลิ่นไหนบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็สบายดีกันไหมครับ เป็นยังไงกันบ้างเนาะก็ได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่านะครับ ผมก็ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะเป็นแบบว่าเป็นน้ำหอมที่เหมาะในการที่เราจะฉีดไปพบกับผู้ใหญ่ไม่ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องของเราเองหรือว่าของแฟนเราก็ตาม หรือว่าจะเป็นลูกค้าของเราที่เป็นแบบว่าผู้สูงอายุหรือเป็นผู้ใหญ่อะไรประมาณเนี้ยผมก็จะมีทั้งหมด ห้า กลิ่นด้วยกันในวันนี้ครับ ก็จะมีทั้งกลิ่นที่ safe แล้วก็มีกลิ่นที่แต่งตัวดีๆ แต่งตัวแบบใส่สูทไปเลย หรือว่าจะแต่งตัวสบายๆชิลๆก็ยังได้อยู่ก็มีทั้งหมดเหมือนกันอยู่ใน ห้า กลิ่นนี้เลยนะครับ ขอเริ่มจากที่กลิ่นสบายๆก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ต้องอะไรมากเนาะแต่ก็เป็นกลิ่นที่ให้ความสบาย ให้ความชิลให้ความรู้สึก relax ให้ความที่แบบว่าเป็นบรรยากาศที่เราเหมือนแบบเราไปรวมตัวกันกับญาติพี่น้องแล้วเราก็แบบฉีดกลิ่นนี้ไปให้ความสบายๆไม่ต้องแบบอะไรมากก็จบนะครับ ก็คือกลิ่นของ Ajmal Silver Shade นะครับ กลิ่นนี้ก็จะออกไปทางแบบว่ามีความเป็นเลมอน มีความเป็นเบอร์กามอตแล้วก็มีกลิ่นใบชาที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆอืมให้ความสบายให้ความแบบ relax ให้วันสบายๆที่คุณไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ อืม แล้วก็ฉีดอากาศหน้าร้อนๆเนี่ยคิดว่าทำได้ดีมากๆเลยกลางแจ้งแล้วก็แบบ ในอากาศเย็นๆเนี่ยผมคิดว่ามัน performance performance มันก็ยังทำได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ อืม เป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าให้ความสบายมากๆกลิ่นหนึ่ง performance เนี่ยถือว่าโอเคนะครับ อืมโอเคมากๆ แล้วก็บ้าน Ajmal เนี่ยก็เป็นน้ำหอมโคลนเนาะอย่างเช่นโคลนของ Xerjoff Mefisto นะครับ แล้วก็ แล้วก็มีพวกแบบว่า Club de Nuit Sillage อะไรเงี้ยเขาก็ทำมาโคลนของ Mefisto เหมือนกันแต่ว่ากลิ่นเนี้ยออกมาก่อนแล้วผมรู้สึกว่า ผมมีกลิ่นนี้แล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคมากๆแล้วนะครับ อืม ได้มาในราคาไม่ถึงพันบาทครับเจ็ดแปดร้อยเอง ถ้าเป็นขวดเต็มอย่างเงี้ยก็มาเจ็ดแปดร้อยบาทก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ อืม เป็นกลิ่นแบบนั้นเลยนะครับที่ผมพูดไปแล้วก็ให้ความสบายคุณแบบไม่ต้องแต่งตัวแบบ ไม่ต้องแต่งตัวดีก็ได้เออแต่แบบ อืมไม่ต้องแต่งตัวดีอะไรมากมันเน้นๆแบบชิลๆนี่แบบสบายๆกลิ่นเนี่ยถือว่าเหมาะมากๆนะครับ Ajmal Silver Shade นะครับ มาที่กลิ่นที่สองครับก็คือเป็นกลิ่นที่มีความ safe มีความสบายสบายชิลๆเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่ามันอัปเกรดมาจากกลิ่นแรกก็คือมันจะมีความสะอาด ออกไปทางสะอาดออกไปทางหรูๆหน่อยมากขึ้นครับก็คือ Versace Pour Homme นั่นเองนะครับกลิ่นนี้ก็จะมีความหรูมีความสะอาดมากขึ้น มากกว่าตัว Ajmal Silver Shade คือมันจะเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่น แล้วก็ไม่ได้ออกไปทางแบบ เบอร์กามอตไม่ได้ออกไปทางเลมอนสักเท่าไหร่แต่ก็ มีความสะอาด มีความติดหรู มีความสปอร์ตใช้งานง่ายๆ ใช้งานได้หลายสถานการณ์ด้วยนะครับอืมอากาศร้อนอากาศเย็นๆถือว่ากลิ่นนี้สู้ได้หมดเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าแต่งตัวแบบเสื้อเชิ้ตสีขาวแบบนี้ถือว่าเหมาะมากๆนะครับ ให้ความสะอาดให้ความหรูหรา แล้วก็รู้สึกว่ามีความแบบ เน้นถ้าเราถ้าเราจะเข้าไปหาผู้ใหญ่เนี่ยผมคิดว่ากลิ่นสะอาดกลิ่น safe safe เนี่ยผมคิดว่ากลิ่นนี้เหมาะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมก็ชอบใช้เหมือนกันแล้วก็ชอบใช้เวลาที่เราต้องแบบเข้าสังคมหรือว่าเราต้องไปหาผู้ใหญ่นะกลิ่นนี้ถือว่าเหมาะมากๆแล้วก็ผมว่า ผู้ใหญ่เขาก็น่าจะแบบว่าไม่ได้ชอบไม่ได้อยากได้กลิ่นที่มันแบบรุนแรงหรือว่าไม่ได้อยากได้กลิ่นที่มันกระแทกหน้าเขาเพราะฉะนั้นก็กลิ่นเนี้ยมีความ safe แล้วก็กระจายตัวกำลังดีนะครับในที่อากาศร้อนอากาศเย็นได้หมดเลยนะครับ Versace Pour Homme นะครับมาที่กลิ่น safe อีกกลิ่นหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมก็ชอบใช้เหมือนกันแล้วผมรู้สึกว่าผมใช้ในโอกาสประมาณนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะครับก็คือ Prada L'Homme Eau de Toilette นะครับกลิ่นนี้ผมเคยใช้เป็นไปพบผู้ใหญ่แล้วก็แบบไป เข้าสังคมหรือแบบว่าไปที่ที่คนเยอะๆแล้วก็แบบส่วนใหญ่เป็นแต่ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยมันให้ความรู้สึกว่ามีความหรูหรามากๆแล้วก็ ผมฉีดกลิ่นนี้ที่เราผมจะรู้สึกมั่นใจเออเวลาที่เราแบบอ่าต้องไปพบผู้ใหญ่หรือเราต้องไปเข้าสังคมอะไรประมาณนี้ผมฉีดกลิ่นนี้แล้วผมจะมีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่ามัน boost confidence มาให้เราได้แล้วก็อากาศร้อนๆผมว่าอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ถ้าอากาศเย็นๆคุณสามารถฉีดเยอะๆคุณสามารถฉีดเยอะได้เลยไม่ว่าจะเป็น หกถึงเจ็ด สเปรย์แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้กระจายตัวแรงอะไรขนาดนั้นถึงแม้จะฉีดเยอะก็ตามแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ได้รับคำชมเป็นกลิ่นที่เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนเก่งอะไรเงี้ยทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็เลยชอบกลิ่นนี้มากๆกลิ่นหนึ่งใน list ของวันนี้เลยนะครับอืมแล้วก็รู้สึกว่าให้ความที่ เป็นทางการมากๆอาจจะแบบว่าไม่ได้ใส่สูทผมจะมีน้ำหอมที่เหมาะกับใส่สูทอีกสองกลิ่นที่หลักกลิ่นเนี้ยถามว่าใส่สูทได้ไหมใส่สูทก็ได้เหมือนกันนะผมรู้สึกว่ามันก็ยังมีความ casual อยู่ไม่ได้แบบต้องใส่สูทไม่ได้ต้องแต่งตัวดีเวอร์อะไรมากขนาดนั้นอืมน้ำหอมกลิ่นนี้ Prada L'Homme เนี่ยมันทำให้ เราอาจจะไม่ได้ต้องแต่งตัวดีอะไรมากขนาดนั้นอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่า Prada L'Homme Eau de Toilette เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสามารถทำให้การที่เราแต่งตัวแบบไม่ต้องเนี้ยบหรือว่าไม่ได้ดีเป็น casual เป็นแบบแต่งตัวออก casual เนี่ยแต่ถ้าเราฉีดกลิ่นนี้เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราดูแบบว่ามีความ formal มากขึ้นได้เลยเออผมรู้สึกประมาณนั้นเลยครับกับน้ำหอม Prada L'Homme Eau de Toilette นะครับมาที่สองกลิ่นสุดท้ายครับก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าผมอยากจะเน้นไปทางคนที่ใส่สูทหรือว่าแต่งตัวดีๆไปเลยครับกลิ่นจะเป็นกลิ่นไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากกลิ่นนี้นะครับ Armani Acqua di Gio Profumo นะครับมันให้ความทางการอยู่แล้วก็ให้ความ masculine ให้ความเซ็กซี่ patchouli woody แล้วก็แบบมีความ aquatic อะไรเงี้ยอืม ให้อารมณ์ประมาณนั้นเลยเหมาะกับการใส่สูทแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อกลิ่นนี้เนี่ยถ้าคุณจะไปฉีดไปพบผู้ใหญ่เนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะต้องฉีดเยอะน่าจะสัก สามถึงสี่ สเปรย์แล้วก็ฉีดที่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยผมคิดว่าติดทนนานทั้งวันแล้วก็การกระจายตัวดีมากๆเลยครับอืม ทั้งงานกลางแจ้งหรืองานในร่มงานในห้องแอร์เย็นๆเนี้ยกลิ่นเนี้ยทำได้โอเคมากๆ แล้วก็รู้สึกว่า performance ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ อืมถือว่าทำงานของมันได้ดีมากๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยผู้ใหญ่น่าจะชอบด้วย แล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่ได้ safe มากอะไรขนาดนั้น แต่ก็เป็นกลิ่นที่บ่งบอกความเป็นตัวเราได้ดีพอสมควร แล้วก็มีความ masculine มีความเซ็กซี่ ถ้าฉีดไปพบผู้ใหญ่ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ต้องฉีดเยอะเนาะแต่ว่ามันก็จะมีความเป็นตัวตนของของตัวเอง มีความเซ็กซี่โดยเฉพาะช่วงกลางวันก็ได้กลางคืนก็ดีเนี่ยกลิ่นนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ Armani Acqua di Gio Profumo นะครับ มาที่กลิ่นสุดท้ายครับก็เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งเป็นบ้านบ้านหนึ่งที่ผมก็มีขวดเขาอยู่ขวดเดียวแล้วก็เป็นกลิ่นที่ชอบมากๆเป็นกลิ่นหนังนะครับ Tom Ford Ombré Leather นะครับ กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่ผมชอบแล้วก็ เป็นกลิ่นที่แบบว่ามีความหนังมีความราสเบอรี่มีความ fruity ที่ blend กับกลิ่นหนังได้ดีมากๆ มันไม่ใช่หนังที่ dark ไม่ใช่หนังที่ทึบอะไรมากขนาดนั้นเป็นหนังที่ใช้ง่าย แต่ต้องเป็นอากาศที่เย็นๆเท่านั้น แล้วก็บ้าน Tom Ford เนี่ยเป็นน้ำหอมที่เหมาะกับการใส่สูทมากๆ เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ private blend ก็ตามแต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้เหมาะกับการใส่สูทมากๆ งานทางการหรือว่าไปพบลูกค้าตาม สถานที่ต่างๆ ในอาคารหรือว่าในบ้านก็ตามเนี่ยผมคิดว่ากลิ่นเนี้ยถือทำได้ดีมากๆแล้วก็ ต้องแบบแต่งตัวดีๆ นิดนึงอืมต้องแต่งตัวแบบว่าใส่สูทไปเลยหรือว่าเสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อเชิ้ตแบบนี้ก็ยังได้เหมือนกันนะครับ เป็นน้ำหอมที่ถ้าคุณไปพบลูกค้าแล้วลูกค้าอาจจะไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นก็ได้แต่ว่ารู้สึกว่าอาจก็ต้องระวังสเปรย์นิดนึงอาจจะสัก หนึ่งถึงสอง สเปรย์ก็พอฉีดที่เสื้อผ้าก็ถือว่าติดทนนานกระจายตัวดีมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นหนังที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์บ่งบอกความเป็นตัวตนของคุณมากๆ ถ้าคุณชอบกลิ่นหนังเนี่ยกลิ่นนี้เป็นกลิ่นเริ่มต้นมากๆเลย ถ้าคุณแบบว่าอยากจะเข้ามาสู่วงการของน้ำหอมที่เป็นกลิ่นหนังอย่างเงี้ยผมคิดว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นเริ่มต้นที่ดีมากๆกลิ่นหนึ่งแล้วก็ให้ความใช้ง่ายให้ความแบบ versatility สูงมากๆเลยนะครับ Tom Ford Ombré Leather นะครับ ที่วิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะใช้ทั้งหมด ห้า กลิ่นนี้แหละ ถ้าเราไปพบผู้ใหญ่หรือว่าถ้าเราไปเข้างานสังการไปเข้างานสังคมอะไรเงี้ย ก็เป็น ห้า กลิ่นที่มีความ safe พอสมควรอืมบางกลิ่นอาจจะไม่ได้ safe ขนาดนั้น แล้วก็ให้ความแบบว่ามีชิลๆมีวันสบายๆ ที่เราจะอาจจะต้องแบบไปพบญาติพี่น้องก็พออะไรเงี้ยก็อาจจะฉีดสักแบบ Versace Pour Homme หรือว่า Ajmal Silver Shade แต่ถ้าเราไปเข้าสังคมเราไปพบลูกค้าตามสถานที่ต่างๆเนี่ยที่มันมีความเย็นมีความเป็นห้องแอร์หน่อยคุณสามารถฉีดกลิ่นที่ทำให้คุณมีความมั่นใจ แล้วก็เป็นกลิ่นที่บ่งบอกความเป็นตัวของของคุณเองได้ก็จะฉีดสักพวกแบบว่า Prada L'Homme หรือว่า Acqua di Gio Profumo หรือว่าตัวเด่นๆที่ผมชอบเลยก็คือ Ombré Leather จาก Tom Ford อะไรเงี้ยก็เป็นกลิ่นที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของตัวของคุณเองได้ดีมากๆเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็อยากจะรู้ความเห็นทุกคนว่า คุณใช้กลิ่นไหนไปพบกับผู้ใหญ่บ้างครับในช่วงต้นปีแบบนี้นะครับไปให้ของขวัญครับหรือว่าไปอะไรก็ตามนั่นแหละเออมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนอีกสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ